เมื่อสาวสวยเข้าไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายที่แต่งงานแล้ว แต่ด้วยความทะเยอทะยานของเธอทำให้ชีวิตของเธอต้องตกอยู่ในอันตราย จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Boarding Gate เปิดเรื่องมาสองเพื่อนซี้หนุ่มใหญ่ไมค์กับแอนดิวกำลังซ้อมยิงปืนกันอยู่ นอกจากจะเป็นเพื่อนรักกันแล้ว ทั้งสองยังเป็นหุ้นส่วนบริษัทด้วยกัน และไมค์ก็บอกกับแอนดิวว่าพรุ่งนี้เขาจะหยุดงานและพาลูกๆไปล่าสัตว์ ถึงแม้ว่าไมค์นั้นเลิกกับเมียเก่าไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงทำหน้าที่พ่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องใด ๆ ในขณะที่กำลังขับรถกลับไปยังบริษัทไมค์ก็ได้บอกกับแอนดิวว่าเขาคิดมานานแล้วว่าจะขายหุ้นบริษัทที่เขามีให้กับบริษัทสิงคโปร์เพื่อจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ซึ่งแอนดิวก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่าบริษัทที่จะมาซื้อหุ้นนั้นก็มีประวัติชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่บทสนทนาก็จบลงกันแค่นั้น พอไปถึงบริษัทเจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งหมายว่าซันด้ามาเข้าพบ ซึ่งแอนดิวก็แซวไหนบอกว่าเลิกกันไปนานแล้วทำไมยังติดต่อกันอยู่ ซึ่งซันด้านั้นเคยเป็นกิ๊กเก่าของไม้นั่นเอง พอทั้งสองเจอกันก็นั่งคุยอัปเดตชีวิตของกันและกัน พอซันด้ารู้ว่าไม้เลิกกับภรรยาเก่าแล้ว เธอก็ดีใจมากๆ จากนั้นทั้งสองก็คุยกันถึงเรื่องเก่า ที่ไม้ชอบจ้างให้เธอไปดื้อดื้อดื้อดึมกับนักธุรกิจคู่แข่ง เพื่อที่จะขโมยข้อมูลกลับมาให้เขา ซึ่งซันดาก็ได้ขอกลับไปทำงานกับไม้เหมือนเมื่อก่อน แต่ทว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว และเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ซันดาก็แอบเสียวเซลเล็กน้อย แล้วก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้รู้สึกรักไม้มากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พร้อมกับดึงมือไม้ให้เขามาจับเป็ดน้อยของเธอ แล้วซันดาก็ได้เล่าว่าตอนนี้เธอทำงานกับบริษัทนำเข้าเฟอร์นิเจอร์ให้กับสองผัวเมีย นั่นก็คือสู้หวังกับเลสเตอร์หวัง ซึ่งไมค์ก็รู้จักผ่านๆเพราะเคยไปทานข้าวด้วยกันครั้งหนึ่ง ก่อนซันด้าจะกลับไมค์ก็ได้บอกให้เธอไปหาเขาที่บ้านในตอนเย็น ตัดภาพมาที่โกดังท่าเรือ ซึ่งเลสเตอร์ก็ได้เดินทางมาบ่นซันดาเรื่องที่ตู้คอนเทนเนอร์นั้นมาถึงแค่ตู้เดียว ทั้งๆที่มันควรจะมาถึง2ตู้พร้อมกันซันดาก็แจ้งไปว่าอีกตู้ที่เหลือจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ จากนั้นซันดาก็ได้แอบขโมยแป้งมันที่ซ่อนอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ ใช่แล้ว แท้จริงแล้วสองผัวเมียตระกูลหวังนั้น ได้แอบลักลอบขนแป้งมันข้ามประเทศเข้ามาในฝรั่งเศส ซึ่งซูก็ได้มาถามย้ำกับซันดาว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะลาออกและไม่ทำงานกับเธอต่อแล้ว ซึ่งซันดาก็ย้ำด้วยความมั่นใจว่าเธอจะออกถึงแม้ว่าเงินค่าจ้างมันจะดีมากก็ตาม และซูก็ได้ถามซันดาว่ากลับไปคบกับไมค์อีกแล้วเหรอทำเอาซันดาแปลกใจมากที่ซูรู้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเลขาของไมค์ได้โทรมา confirm นัดเจอที่บริษัท ซึ่งซูก็เป็นคนรับสายซันดาก็เลยตอบปัดๆไปว่าแค่คุยกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรเกินเลย หลังจากเลิกงานซันดาก็ได้ให้ลิซ่าเพื่อนของเธอมารับ แล้วก็รีบพากันออกไปทันที เพราะว่ากลัวซูจะจับได้ว่าขโมยแป้งมันออกมาขาย ซึ่งทั้งสองก็มักจะทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ และทั้งสองก็ตั้งใจไว้แล้วว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย พอได้เงิน พวกเธอก็จะย้ายไปที่ปารีสเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ พอไปถึงที่นัดหมายซันดาก็เดินเอาของไปส่งคนเดียว แล้วให้ลิซ่ารออยู่ที่รถ แต่ทว่าคนมาซื้อของกลับเป็นตำรวจปลอมตัวมา และเธอก็ถูกรวบตัวทางด้านของเลสเตอร์แต่หงิดใจว่าทำไมของหายบ่อย เลยแอบสะกดรอยตามซันด้ามา และเขาก็เลยบอกให้ลิซ่าขับรถมอไซค์หนีไป แล้วทิ้งรถยนต์ไว้ให้เขาลิซ่าตกใจมากที่ถูกจับได้แต่ในสถานการณ์ตอนนั้นเธอก็ต้องหนีไปก่อนในขณะที่ตำรวจนายหนึ่งได้ออกมาเช็ครถของซันดาเลสเตอร์ก็ได้จัดการกับตำรวจทางด้านตำรวจอีกนายเห็นว่าเพื่อนโดนทำร้ายเลยวิ่งไปช่วยทำให้ซันดามีโอกาสเธอจึงใช้ปืนที่พกมาด้วยยิงกุญแจมือจากนั้นก็รีบกระโดดลงน้ำว่ายหนีไปอีกฝั่งพอขึ้นบกมาเลสเตอร์ก็ขับรถมารับเธอได้ทันจังหวะเหมาะเจาะพอดีหลังจากหนีตำรวจมาได้เลสเตอร์ก็ได้ถามซันดาตรงๆว่าทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วซึ่งเธอก็ขอโทษจากนั้นทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มใช่แล้วทั้งคู่แอบคบกันลับหลังสู่จากนั้นเลสเตอร์ก็ไปต่อที่ห้องของซันดาและทั้งสองก็ดื้อดื่มกันพอตอนเช้าเลสเตอร์ก็แต่งตัวแล้วก็ขับรถกลับบ้านไปซึ่งซูก็ถามสามีว่าหายไปไหนมาเลสเตอร์ก็โกหกว่าเขาไปเล่นไพ่มาซูก็เลยถามต่ออีกว่าได้หรือเสียซึ่งเลสเตอร์ก็บอกว่าเสียพอซูจะถามต่อเขาก็บอกให้เธอหยุดซักเขาได้แล้วและในตอนเย็นวันนั้นซันดาก็ได้มาหาไมค์ที่บ้านเพื่อทวงสัญญาที่ไมค์เคยให้สัญญาไว้ว่าจะให้เธอยืมเงิน1 ล้านดอลลาร์ไปลงทุนทำผับในเมืองปารีสซึ่งไมค์ก็บอกว่าเงินมากขนาดนั้นเขาไม่มีหรอกและถ้าเขาให้ซันดาไปจริงๆเขาก็คงไม่เจอเธออีกแน่นอนทั้งสองก็คุยกันดีๆแล้วก็เกิดทะเลาะกันพอหายโกรธกันทั้งสองก็อยากจะรื้อฟื้นความหลังก็เลยพากันไปดื้อดื่มที่ระเบียงแต่ทว่าซันดานั้นใช้เข็มขัดรัดคอไม้แน่นเกินไปไมค์ก็เลยต่อว่าเธอแล้วก็สั่งให้เธอหยุดซันดาก็รื้อฟื้นเรื่องเมื่อครั้งหนึ่งไมค์ก็ได้ให้เธอไปกับนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นแล้วเธอก็โดนพวกนั้นทั้งกลุ่มลุมบุกอัดเป็ดน้อยของเธอซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ไมค์รู้สึกผิดเป็นอย่างมากและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ซันดานั้นเกลียดไมค์มากแต่อีกใจเธอก็รักเขามากๆเช่นกันหลังจากพูดเรื่องนี้จบซันดาก็เก็บของจะกลับบ้านแต่ไมค์ไม่ยอมเขาฉุดกระชากลากถูซันดาจนข้าวของเสียหายหลังจากนั้นไมค์ก็ได้รับโทรศัพท์คุยเรื่องงานพอวางสายทั้งสองก็พยายามจะดื้อดื่มกันอีกครั้งซึ่งซันดาก็ได้เอากุญแจมือใส่ให้ไมค์จากนั้นเธอก็ไปหยิบปืนในกระเป๋าพร้อมกับเหนี่ยวไกไปที่ไมค์ม่องเท่งคาที่แล้วซันดาก็รีบทำลายหลักฐานจากนั้นเธอก็รีบเก็บของออกไปทันทีซันดาต้องดิ่งไปหาเลสเตอร์เพื่อขอความช่วยเหลือซึ่งเลสเตอร์ก็ได้จัดการซื้อตั๋วให้เธอบินไปที่ฮ่องกงพร้อมกับให้เงินสดติดตัวไว้และเขาก็ทำลาย credit card ของเธอเพราะกลัวว่าตำรวจอาจจะตามรอยจากการใช้บัตรเครดิตของเธอก็ได้และเลสเตอร์ก็ได้ให้ที่อยู่ของเพื่อนในฮ่องกงที่จะคอยช่วยเหลือซันดาพร้อมกับจดหมายยืนยันที่เขียนเป็นภาษาจีนเพื่อจะมอบให้เพื่อนของเขาเมื่อเจอกันซึ่งเลสเตอร์ก็บอกว่าอีกไม่นานเขาก็จะตามไปหาเธอที่ฮ่องกงจากนั้นเลสเตอร์ก็ได้พาซันดาไปหาลิซ่าที่จอดรถรอและที่พวกเขาต้องหลบๆซ่อนๆนั้นเพราะตอนนี้ซูรู้เรื่องที่เลสเตอร์กับซันดาแอบจัดนัดกระชับมิตรกันแล้วทั้งสองจูบลากันอย่างดูดดื่มก่อนที่ซันดาจะขึ้นเครื่องสองสาวก็พากันไปปาร์ตี้ฉลองส่งท้ายจากนั้นลิซ่าก็ไปส่งซันดาที่สนามบินในขณะนั่งเครื่องซันดาได้หยิบกุญแจบ้านที่ไมค์เคยให้ไว้กับเธอเมื่อตอนที่ยังคบกันมาจ้องมองมันด้วยความเศร้า พอมาถึงฮ่องกงซันดาก็ไปหาเพื่อนเลสเตอร์จากนั้นเพื่อนของเลสเตอร์ก็ได้อ่านจดหมายแล้วก็ได้เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งเธอที่แห่งหนึ่งซึ่งซันดาก็คาดหวังว่าจะได้เจอกับเลสเตอร์แต่ทว่าเธอกลับถูกหลอกพาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งและเธอก็โดนขังไว้ซันดาร้องตะโกนโวยวายเพื่อขอให้พวกเขาเปิดประตูให้เธอแต่ทว่าไม่เป็นผลทางด้านของหัวหน้ามาเฟียที่คุมที่นี่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องเป่าซันดาซะและทันใดนั้นเครเจ้าแม่ผมบลอนด์ก็ได้สั่งให้ส่งตัวซันด้ามาให้เธอพร้อมกับต่อว่าหัวหน้ามาเฟียที่ทำอะไรไม่ปรึกษาเธอก่อนทางด้านของซันดาเธอก็ได้จัดการกับลูกน้องของมาเฟียได้อย่างราบคาบพร้อมกับหนีออกไปด้วยความทุลักทุเลเธอหนีเข้าไปแฝงตัวกับฝูงชนจากนั้นซันดาก็โทรหาเลสเตอร์แต่ก็เป็นซูที่รับสายแล้วก็บอกว่าเลสเตอร์ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยซันดาก็ไปนั่งร้องไห้ที่ท่าน้ำแล้วก็โยนกุญแจบ้านของไมค์ทิ้งไปแล้วเธอก็นั่งแท็กซี่ไปหาซูที่บริษัทซึ่งซูก็บอกว่าตอนนี้เลสเตอร์กำลังยุ่งอยู่เธอรู้เรื่องเลสเตอร์กับซันดาแล้วซันดาไม่ใช่คนแรกที่เลสเตอร์ทำแบบนี้พรุ่งนี้เลสเตอร์จะไปรับเงินค่าจ้างที่ค่าไม้ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งพอถึงตอนนั้นซันดาก็จะได้ส่วนแบ่งใช่แล้วซันดานั้นได้ร่วมวางแผนฆ่าไม้เนื่องจากมีชายคนหนึ่งได้ติดต่อว่าจ้างซึ่งซันดาก็ถามซูว่าชายคนนั้นเป็นใครแต่ซูเองก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วซูก็ได้เล่าให้ซันดาฟังอีกว่าข่าวการตายของไม้นั้นไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรรวมถึงผู้ร้ายแต่ถึงยังไงซันดาก็จะได้รับการช่วยเหลือให้เธอได้ใช้ชีวิตในตัวตนใหม่จากนั้นซูก็พาซันดาไปปาร์ตี้และทำการวางยาเธอในเครื่องดื่มเพราะว่าซันดาถามหาเลสเตอร์จนน่ารำคาญแล้วเธอก็ส่งตัวซันดาให้กับเคเช้าวันต่อมาซันดาก็ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังใหญ่พร้อมกับเดินสำรวจไปรอบๆจนไปเจอกับเคซึ่งเคก็ยื่นพาสปอร์ตอันใหม่ให้กับเธอพร้อมกับเงินสดก้อนหนึ่งและบอกว่าที่เธอช่วยซันดาเพราะเพื่อนเก่าที่สนิทของเธอขอร้องไว้และยังบอกอีกว่าเพื่อนเก่าของเธอนั้นยินดีที่จะรับซันดามาทำงานพร้อมกับค่าจ้างอย่างงามซึ่งมันมากพอที่จะให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างสบายซึ่งแน่นอนซันดาก็ตอบตกลงทันทีจากนั้นเลสเตอร์ก็ได้แวะมาเอาเอกสารกับซูซึ่งในตอนนี้ซูกับเลสเตอร์ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ตั้งแต่มีซันดาเข้ามาเกี่ยวข้องจากนั้นเลสเตอร์ก็เดินทางไปรับเงินค่าจ้างอีกครึ่งซึ่งซันดาก็สะกดรอยตามเขาไปเรื่อยๆกะว่าจะแก้แค้นที่เขาหักหลังเธอซันดาพยายามจะเอามีดไปแทงเขาแต่ก็ยังหาจังหวะไม่ได้ทันใดนั้นซันดาก็ได้เห็นว่าคนที่เลสเตอร์ไปพบนั้นก็คือแอนดิวซึ่งแอนดิวก็ได้เอากระเป๋าเงินสดให้กับเลสเตอร์ซึ่งนั่นก็เพราะว่าแอนดิวไม่พอใจที่ไมค์จะทิ้งเขาให้บริหารบริษัทคนเดียวหลังจากนั้นเลสเตอร์ก็ไปส่งแอนดิวขึ้นรถจากนั้นเขาก็เดินไปขึ้นแท็กซี่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งในขณะที่เลสเตอร์ยืนรอให้พนักงานขับรถมาให้ในเวลาเดียวกันนั้นซันดาก็กำลังจะเข้าไปแทงเขาแต่ทว่าเธอก็ทำไม่ลงซันดาจึงตัดสินใจเก็บมีดไว้และเดินหันหลังกลับไปส่วนเลสเตอร์ก็ขับรถออกไปพร้อมกับเงินสดแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ